องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ หรือ ออป ปัจจุบันเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มแรกจากการเป็นกองทำไม้ ต่อมาได้ยกระดับเป็นองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ สังกัดกรมป่าไม้ ตามมติคณะรัฐมนตรีให้จัดตั้งเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2490 ต่อมา รัฐบาลได้ออกพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ พุทธศักราช 2499 ให้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2499 และต่อมาได้โอนมาสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อพุทธศักราช 2546 จนถึงปัจจุบัน โดยมีพันธกิจดังนี้ 1. ขับเคลื่อนกระบวนทัศน์ใหม่ ด้านสวนป่าเศรษฐกิจให้แก่ประชาชนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต 2. ส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจ พัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมไม้ และสร้างกลไกการตลาดไม้เศรษฐกิจอย่างเป็นธรรม ให้ได้ประโยชน์อย่างสมดุลด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมการปลูก และใช้ประโยชน์ไม้เศรษฐกิจ รวมถึงการใช้ประโยชน์ที่ดิน 3. ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์บริบาลช้างเลี้ยงของไทย 4. เพิ่มผลผลิตทั่วทั้งองค์กร และลดผลกระทบจากการดำเนินงานสู่สังคม 5. สร้างการรับรู้เชิงบวกสู่สังคมเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นในบริบทเชิงพื้นที่ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยใช้สวนป่าเศรษฐกิจเป็นฐาน และเชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานเอกชนและชุมชนเข้าด้วยกัน 6. บริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศอย่างมีธรรมาภิบาล พัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร ยกระดับให้มีความเชี่ยวชาญ มีจิตสาธารณะและความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ปัจจุบัน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มีพื้นที่ในการปลูกสร้างสวนป่าไม้เศรษฐกิจจำนวน 1.1 ล้านไร่ทั่วประเทศ ซึ่งประกอบไปด้วย พื้นที่สำหรับปลูกสร้างสวนป่าไม้เศรษฐกิจ โดยมีชนิดไม้ที่สำคัญ คือ ไม้สัก ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจที่สำคัญขององค์กรและของประเทศ ซึ่งองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ผลิตไม้สักสวนป่า เพื่อสนองต่อความต้องการภายในประเทศมากที่สุด นอกจากนี้ยังมียูคาลิปตัส ยางพารา และไม้ชนิดอื่น ๆ เป็นต้น พื้นที่อนุรักษ์ พื้นที่ที่มีความสำคัญของระบบนิเวศ เพื่อรักษาไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อม พันธุ์ไม้ดั้งเดิม และสัตว์ท้องถิ่น และเพื่อเป็นไปตามมาตรฐานการจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการปกป้องความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืนและความสมดุลทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยมีการวางแผนดำเนินการ และควบคุมกิจกรรมส่งเสริมการปลูกสร้างสวนป่าที่ให้ผลผลิตอย่างยั่งยืน ส่งเสริมให้มีการพัฒนาสมาชิกสวนป่าและพนักงานให้มีความรู้ ความสามารถในการดำเนินงาน มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีแผนงานสนับสนุนการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกับชุมชน เพื่อความสมดุลของระบบนิเวศ นอกจากนี้ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ยังมีบทบาทในด้านอื่น ๆ นอกเหนือจากบทบาทและภารกิจด้านการปลูกสร้างสวนป่าไม้เศรษฐกิจ อาทิ จำหน่ายกล้าไม้คุณภาพจากแม่พันธุ์ไม้ชั้นดีให้กับประชาชน รับจ้างปลูกป่า พร้อมให้คำปรึกษา รวมถึงข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน หรือผู้ที่สนใจ จากประสบการณ์ด้านการปลูกสร้างสวนป่ากว่า 75 ปี การส่งออกไม้สักไปยังต่างประเทศ แหล่งศึกษา เรียนรู้ เสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียนนักศึกษาจากสถานศึกษาต่างๆ และเป็นแหล่งวิจัยด้านป่าไม้ให้กับนักวิชาการต่างๆ อีกด้วย รวมถึงยังเป็นหน่วยงานที่พร้อมสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน และเพื่อประโยชน์ของประเทศ เช่น การส่งเสริมเกษตรกรปลูกไม้เศรษฐกิจในที่ดินกรรมสิทธิ์ การสนับสนุนการแปรรูปไม้ของกลางที่คดีสิ้นสุด และความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ด้านคาร์บอนเครดิต จากการที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สมัยที่ 26 หรือ COP26 ณ เมืองกลาสโกว์ สหราชอาณาจักร เป็นต้น การดำเนินธุรกิจแปรรูปไม้ ผลิตภัณฑ์ไม้ เครื่องเรือนครุภัณฑ์ บริการอบ อัดน้ำยา และใส่ไม้แปรรูป เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการอำนวยบริการแก่รัฐและประชาชนในอุตสาหกรรมไม้ จากโรงงานแปรรูปและผลิตภัณฑ์ไม้ทั้ง 6 แห่ง ได้แก่ 1. ส่วนอุตสาหกรรมไม้อยุธยา 2. ส่วนอุตสาหกรรมไม้วังน้อย 3. ส่วนอุตสาหกรรมไม้บางโพ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 4. ส่วนพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมไม้แม่เมาะ จังหวัดลำปาง 5. ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงมาตรฐานอุตสาหกรรมไม้ จังหวัดแพร่ 6. ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงมาตรฐานการแปรรูปไม้เศรษฐกิจจากป่าปลูก จังหวัดกระบี่ FIO Shop ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ไม้สักจากป่าปลูก ซึ่งจัดแสดงและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักจากป่าปลูกที่มีคุณภาพขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ รวมถึงการรับผลิตตามออเดอร์รูปแบบต่างๆ อีกด้วย ได้แก่ 1. FIO Shop อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี 2. FIO Shop อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 3. FIO Shop อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ 4. FIO Shop อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก 5. FIO Shop อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี
6. FIO Shop อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
สถาบันคชบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ตั้งอยู่ณตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง จากศูนย์ฝึกลูกช้างแห่งแรกและแห่งเดียวของโลก สู่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย และต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ยกระดับเป็นสถาบันคชบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นองค์กรของรัฐที่มีการดูแลช้างเลี้ยงมากที่สุดในประเทศไทย พร้อมด้วยบุคลากรที่มีความชำนาญในการเลี้ยงดูและรักษาช้าง มีการดำเนินกิจกรรมในด้านต่างๆ เช่น ด้านการอนุรักษ์ การดูแลช้าง รักษาช้างเจ็บป่วย ให้การบริบาลช้างในขณะพักฟื้น ทั้งช้างของรัฐ ช้างเอกชน ช้างที่ได้รับบริจาค และช้างของกลางที่ได้รับการตรวจยึดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย รวมไปถึงการให้บริการรักษาช้าง โดยจัดตั้งโรงพยาบาลช้างขึ้น 2 แห่ง คือ โรงพยาบาลช้างลำปาง อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง โรงพยาบาลช้างกระบี่ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนให้มีโครงการสัตวแพทย์สัญจร เพื่อเดินทางรักษาช้างที่เจ็บป่วย ตามที่ได้รับการร้องขอจากภาคประชาชน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย การส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยมีช้าง วิถีชีวิต และวัฒนธรรมเป็นจุดดึงดูดความสนใจ เช่น การแสดงความสามารถด้านการทำไม้ของช้าง โปรแกรมฝึกควาญช้าง การแสดงช้างอาบน้ำ นั่งช้างชมธรรมชาติ และบริการที่พักและห้องประชุมสำหรับบุคคลและหน่วยงานต่างๆ เป็นต้น การท่องเที่ยวเชิงนิเวศในสวนป่าขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ พื้นที่สวนป่าต่างๆ ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ต่างมีศักยภาพและความโดดเด่นของพื้นที่แตกต่างกัน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เล็งเห็นศักยภาพและความสวยงามตามธรรมชาติ จึงได้พัฒนา ส่งเสริม และใช้ประโยชน์จากพื้นที่สวนป่าเศรษฐกิจให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆ เช่น 1. สวนป่าบ้านวัดจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ 2. สวนป่าแม่แจ่ม อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ 3. สวนป่าดอยบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ 4. สวนป่าเขากระยาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก 5. สวนป่าแม่ละเมา แม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก 6. สถาบันคชบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง 7. สวนป่าคลองท่อม อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ 8. สวนป่ากะเปอร์ อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง น้ำพุร้อนแม่อุมลอง สวนป่าสาละวิน อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งที่ผ่านมาหลายสวนป่าขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ได้สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนเป็นอย่างมาก ทั้งบุคคลสำคัญ รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเป็นต้น โดยการันตีจากรางวัลกินรี จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท. และรางวัลจากสถาบันอื่นๆ ปัจจุบัน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ได้ผลักดันให้สวนป่าด้านการท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีใหม่ หรือ New Normal ควบคู่กับมาตรฐานด้านความปลอดภัยต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อมุ่งเน้น ใส่ใจ และให้ความสำคัญอย่างสูงสุด ด้านความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีแก่นักท่องเที่ยว เพื่อสร้างความมั่นใจ ความประทับใจ และประสบการณ์ที่ดีให้กับทุกคนที่มาท่องเที่ยวในสวนป่าขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ทั้งหมดนี้เป็นบทบาทและภารกิจขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ที่ครอบคลุมหลายด้าน ทั้งคน ป่า รวมไปถึงสัตว์ป่า โดยเฉพาะช้างที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ยังมีส่วนส่งเสริม สนับสนุนในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศ พัฒนา ขับเคลื่อนธุรกิจด้านป่าไม้ รวมถึงยกระดับเศรษฐกิจ ชุมชน สร้างงาน สร้างอาชีพ เพื่อให้ทุกด้านยังดำรงอยู่สืบไป